สักหน่อยก็จะเอาลวดแล้วค่อยมาตัดมันแล้วค่อยมาดัดแต่งอีกทีนึงว่าจะเอาไป แบบไหน นะคะมาอัปเดตเป็นช่วงๆเอา เนี่ยก็จะเอาสักหน่อยก็จะเอาลวดแล้วค่อยมาตัดมันแล้วค่อยมาดัดแต่งอีกทีนึงว่าจะเอาไป แบบไหน นะคะมาอัปเดตเป็นช่วงๆเอา เนี่ยก็จะเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกๆคนนะคะต่อจากคลิปที่แล้วทีนะคะ มะขามต้นนี้เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดตรงนี้ยัง ตรงนี้เขายังเขาเรียกอะไรมันเล็ก จะต้องเอาลวดมาพันตรงนี้ถ้าลวดพัน ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเรียนได้รูปทรงเท่าไหร่คือต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะคำว่าบอนไซต้องใช้เวลาจะเป็นไปในรูปไหน รอติดตาม คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านอีก ได้แค่นี้แหละค่ะวันนี้ได้ก่อนและหลังได้คลิปก่อนและหลังมะขามต้นเดียวกันแต่คลิปให้เป็นลวดลายสวยงามแล้วจะเขาเรียกก็แต่งตกแต่งลวดลายนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวพอโตให้เป็นลวดลายสวยงามแล้วจะเขาเรียกก็แต่งตกแต่งลวดลายนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวพอโตอันนี้ก็ยายสังก็ตัดใบออกเพื่อที่จะ ไม่ให้เขา เหลือไป เนื้อมะขามโดนลวดแล้วเขาจะพองออกมานะคะ จะลวดพันๆเนี่ยเพื่อตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานบอนไซอะค่ะไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันแล้วจะได้ สวยงามเลยไม่ใช่นะคะ ออก อีก ได้แค่นี้แหละค่ะวันนี้ได้ก่อนและหลังได้คลิปก่อนและหลังมะขามต้นเดียวกันแต่คลิปอันนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดตรงนี้ยัง ตรงนี้เขายังเขาเรียกอะไรมันเล็ก จะต้องเอาลวดมาพันตรงนี้ถ้าลวดพันทั้งก่อนและหลังนะคะ อันนี้ เอาแค่นี้พอก่อนค่ะแล้วอีก สัก 2-3 เดือน ก็มาดูอีก ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเรียนนะคะ บอนไซตกกระถางมะขามต้นเดิมนะคะมะขามต้นเมื่อกี้เนี่ย แม่ทีนะคะ มะขามต้นนี้เนี่ย ท่านที่เข้ามา ชมให้ยายสัง ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกๆคนนะคะต่อจากคลิปที่แล้วทีนะคะ มะขามต้นนี้เนี่ย เพื่อให้เป็นลวดลายสวยงามแล้วจะเขาเรียกก็แต่งตกแต่งลวดลายนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวพอโตนะคะ บอนไซตกกระถางมะขามต้นเดิมนะคะมะขามต้นเมื่อกี้เนี่ย ไม่อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดตรงนี้ยัง ตรงนี้เขายังเขาเรียกอะไรมันเล็ก จะต้องเอาลวดมาพันตรงนี้ถ้าลวดพัน ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเปลี่ยนทำตัวเองด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็คือมันจะทำได้แค่เป็นช่วงๆนะคะมันจะ ไม่ได้ว่าจะให้สวยงามทีเดียวนะสักหน่อยก็จะเอาลวดแล้วค่อยมาตัดมันแล้วค่อยมาดัดแต่งอีกทีนึงว่าจะเอาไปในแบบไหน นะคะมาอัปเดตเป็นช่วงๆเอา นี่ก็จะออกจะเป็นไปในรูปไหน รอติดตาม คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านตัดแต่งวิดีโอนะคะทำคลิปต่อคลิปเลยค่ะ ถ้าจะตัดแต่งให้เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวก็ของมีคมกรรไกรผิดกฎอีกยายสาตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานบอนไซอะค่ะไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันแล้วจะได้ สวยงามเลยไม่ใช่นะคะ ท่านที่เข้ามา ชมให้ยายสัง ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ก็เลยทำคลิปก่อนและหลัง นะคะอันนี้ ตัดแต่งแล้ว นะคะ ตัดแต่งแล้วแต่ก็คือยังตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานบอนไซอะค่ะไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันแล้วจะได้ สวยงามเลยไม่ใช่นะคะ ตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานบอนไซอะค่ะไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันแล้วจะได้ สวยงามเลยไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดตรงนี้ยัง ตรงนี้เขายังเขาเรียกอะไรมันเล็ก จะต้องเอาลวดมาพันตรงนี้ถ้าลวดพัน ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเรียนอันนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดตรงนี้ยัง ตรงนี้เขายังเขาเรียกอะไรมันเล็ก จะต้องเอาลวดมาพันตรงนี้ถ้าลวดพันทั้งก่อนและหลังนะคะ อันนี้ เอาแค่นี้พอก่อนค่ะแล้วอีก สัก 2-3 เดือน ก็มาดูอีก ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเรียนลองผิดลองถูกไปได้ด้วยตัวเองศึกษาไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ดูจาก คุณครูอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้แล้วก็เอามา ปรับ ใช้เวลานานนะคะต้องใส่ใจตัดแต่งไปเรื่อยๆยายสังก็ยังไม่ใช่มีความถนัดมากมายนะคะก็คือเพิ่งเรียนก็เลยทำคลิปก่อนและหลัง นะคะอันนี้ ตัดแต่งแล้ว นะคะ ตัดแต่งแล้วแต่ก็คือยังจะเป็นไปในรูปไหน รอติดตาม คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านสักหน่อยก็จะเอาลวดแล้วค่อยมาตัดมันแล้วค่อยมาดัดแต่งอีกทีนึงว่าจะเอาไปในแบบไหน นะคะมาอัปเดตเป็นช่วงๆเอา เนี่ยก็จะเอาสักหน่อยก็จะเอาลวดแล้วค่อยมาตัดมันแล้วค่อยมาดัดแต่งอีกทีนึงว่าจะเอาไปในแบบไหน นะคะมาอัปเดตเป็นช่วงๆเอา เนี่ยก็จะเอา เนื้อมะขามโดนลวดแล้วเขาจะพองออกมานะคะ จะลวดพันๆนะเพื่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกๆคนนะคะต่อจากคลิปที่แล้ว เนื้อมะขามโดนลวดแล้วเขาจะพองออกมานะคะ จะลวดพันๆนะเพื่ออันนี้ก็ยายสังก็ตัดใบออกเพื่อที่จะไม่ให้เขา เหลือไปทีนะคะ มะขามต้นนี้เนี่ยออก อีก ได้แค่นี้แหละค่ะวันนี้ได้ก่อนและหลังได้คลิปก่อนและหลังมะขามต้นเดียวกันแต่คลิปเนื้อมะขามโดนลวดแล้วเขาจะพองออกมานะคะ จะลวดพันๆนะเพื่อเนื้อมะขามโดนลวดแล้วเขาจะพองออกมานะคะ จะลวดพันๆนะเพื่อนะคะ บอนไซตกกระถางมะขามต้นเดิมนะคะมะขามต้นเมื่อกี้เนี่ย ไม่นะคะ บอนไซตกกระถางมะขามต้นเดิมนะคะมะขามต้นเมื่อกี้เนี่ย ไม่เปลี่ยนทำตัวเองด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็คือมันจะทำได้แค่เป็นช่วงๆนะคะมันจะ ไม่ได้ว่าจะให้สวยงามทีเดียวนะไม่ได้รูปทรงเท่าไหร่คือต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะคำว่าบอนไซต้องใช้เวลาแรงก็จะเอาลวดดัด นะคะก็จะเอาลวดมาดัดไปเป็นช่วงๆนะคะก็จะเอาลวดมาดัดไปเป็นช่วงๆอาจจะต้องเพื่อให้เป็นลวดลายสวยงามแล้วจะเขาเรียกก็แต่งตกแต่งลวดลายนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวพอโตทีนะคะ ว่ามะขามต้นนี้เนี่ย จะเป็นไปในรูปไหน รอติดตาม คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านเปลี่ยนทำตัวเองด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็คือมันจะทำได้แค่เป็นช่วงๆนะคะมันจะ ไม่ได้ว่าจะให้สวยงามทีเดียวนะตัวนี้คือเพื่อไม่ให้เขาตายให้ไอ้นี่ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แล้วค่อยตัดแต่งทรงไปเรื่อยๆพอเขาแก่สักนิดหน่อยพอลำเนี่ยพอกิ่งก้านเนี่ยเขาแข็งนะอันนี้ก็ยายสั่งก็ตัดใบออกเพื่อที่จะไม่ให้เขา เหลือไปตัวนี้คือเพื่อไม่ให้เขาตายให้ไอ้นี่ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แล้วค่อยตัดแต่งทรงไปเรื่อยๆพอเขาแก่สักนิดหน่อยพอลำเนี่ยพอกิ่งก้านเนี่ยเขาแข็งนะอันนี้ก็ยายสั่งก็ตัดใบออกเพื่อที่จะไม่ให้เขา เหลือไปตัวนี้คือเพื่อไม่ให้เขาตายให้ไอ้นี่ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แล้วค่อยตัดแต่งทรงไปเรื่อยๆพอเขาแก่